รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือนิพพานฉับพลัน ต่อบทที่ 9 ชื่อว่ามรรคอันประเสริฐนะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่ 4 ต่อจากตอนที่ 3 ซึ่งก็เป็นตอนจบ นะครับวันนี้ก็ ขอ เท้าความ เดิม ในตอนที่ 3 สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะได้ ฟังติดต่อกันได้ นะครับ ครั้งที่แล้วก็พูดถึงว่า มนุษย์ คิดว่ามีตัวตนคือมีร่างกายนี้เป็นของตนชีวิตหรือจิตใจเป็นของตนทั้งๆที่หาได้มีตัวตนหาได้มีบุคคลหาได้มีสัตว์โลกชนิดใดและหาได้มีชีวิตใดๆไม่ เป็นแต่เพียงอุปโลกหรือชื่อเรียกซึ่งล้วนแต่เกิดจากความรู้สึกนึกคิด เป็นเพียงความสำคัญมั่นหมายที่ผิดๆที่คิดเอาเองและเป็นเพียงความเชื่อตาม คำบอกเล่าของผู้อื่น ทั้งนี้มนุษย์แต่ละคนต่างมีจินตภาพหรือจินตนาการ จินตภาพหรือจินตนาการนะครับ หรือคิดฝันเอาเอง จากความ รับรู้ จากความจำได้หมายรู้แล้วก็ได้สร้างความแตกต่างระหว่าง นี่คือตัวของฉันและนั่นไม่ใช่ตัวของฉันนี่เป็นอย่างนั้นและนั่นเป็นอย่างนี้ ทั้งที่สรรพสิ่งหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน มิอาจจะแยกออกจาก การเป็นสิ่งนี้หรือสิ่งโน้นและมิอาจแบ่งแยกเป็นแบบนั้นแบบนี้แท้จริงแล้ว สรรพสิ่งไม่ได้เป็นอะไรที่มีที่เป็นก็เป็นแต่เพียงชื่อเรียกหรือเป็นเพียงภาษาหรือถ้อยคำตามที่มนุษย์สมมุติเรียกขานกันเท่านั้น นี่คือ เรื่องราวของตอนที่3ที่ครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาต่อ ตอนที่4ดังนี้นะครับ เมื่อมนุษย์ยังไม่ลืมตาออกมาดูโลกขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาทารกที่อยู่ในครรภ์มารดานั้นไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าตนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสิ่งที่มีและเป็นก็เป็นเพียงความรู้สึกตามธรรมชาติเฉพาะอย่างยิ่งจิตใจของทารกน้อยปราศจากภาวะปรุงแต่ง ไม่มีความอยากเป็นนั่นเป็นนี่หากแต่มีแต่ความรู้สึกล้วนที่ยังไม่มีสมมุติบัญญัติใดๆเช่นเมื่อเด็กบังเกิดอาการต่างๆขึ้นแต่ก็ไม่อาจบอกว่าอาการนั้นเป็นเช่นไรคนอื่นหรือผู้ใหญ่สมมุติบัญญัติ บอกเด็กว่าอาการนั้น คือความร้อนความหนาวความเจ็บความปวดอาการที่กล่าวมานี้เป็นสมมุติโดย เด็กไม่รู้ว่าสภาวะที่เกิดขึ้น คือความหิวหรือความต้องการอาหารหมายถึงอาการที่เด็กรู้เพียง เกิดอาการบริสุทธิ์หรืออาการ ที่เด็ก ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอาการล้วนๆที่เรียกว่าสักแต่ว่าเป็นอาการของอาการ ไม่ได้เป็นอาการอะไรคือเด็กไม่อาจจะพูดหรือบอกได้ว่าเป็นแบบไหน เพราะเด็กยังไม่มีภาษาสมมุติ เพียงแต่เกิดความรู้สึกตามธรรมชาติเท่านั้น หลังจากทารกลืมตาขึ้นดูโลก ความรู้สึกที่เด็ก มีอยู่หรือที่เด็กรู้ได้ ด้วยตัวเองไม่มีใครบอกนั่นก็คือความรู้สึกของเด็กที่ว่าตนมีชีวิตอยู่หรือตนยังไม่ตาย และความรู้นี้ เกิดจากภาวะจิตเดิมแท้ที่เรียกว่าพุทธภาวะ พุทธภาวะ คือภาวะ ที่ดำรงอยู่ ทุกชีวิตเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชีวิตมนุษย์หรือสัตว์โลกทั้งหลายก็ตาม ก็ล้วนเป็นสภาวะ นี้เช่นกัน สภาวะนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องประกาศให้คนอื่นรู้ว่าฉันมีชีวิตอยู่หรือยังไม่ตาย เช่นเดียวกับไม่ต้องตะลองตะโกนว่าฉันกำลังหายใจอยู่และกำลังอยู่ในอากาศ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ไม่ต้องบอกเด็กว่ากำลังหายใจอยู่ในอากาศแต่ประการใดกระนั้นเด็กก็รู้ด้วยสัญชาตญาณ หรือการหยั่งรู้ตามธรรมชาติว่าตนกำลังหายใจอยู่ เช่นเดียวกับเมื่อเด็กโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ใดบอกกล่าว เช่นไม่ต้องอธิบายเด็ก เช่นไม่ต้องอธิบายเด็ก เรื่องการสืบพันธุ์หรือการเสพสมร่วมเพศ เด็ก ก็เข้าใจเองหรือรู้ด้วยตนเองหมายถึงเมื่อรู้ธรรมชาติของเด็กเปลี่ยนไป เด็กก็ทำการสืบพันธุ์และเสพสมร่วมเพศซึ่งกันและกันโดยไม่ต้องมีผู้ใด เสนอแนะแต่ประการใด แม้แต่หมูหมากาไก่ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็มีสภาวะรู้ธรรมชาติรู้ ในการเสพสมร่วมเพศหรือสืบพันธุ์เช่นเดียวกันกับมนุษย์ โดยสัตว์ด้วยกัน ไม่ต้องบอกกล่าวหรือมนุษย์ไม่ต้องไปพูดให้สัตว์เดรัจฉานฟัง พวกมันก็ไม่ต้องบอกกล่าวหรือมนุษย์ ไม่ต้องไปพูดให้สัตว์ฟังพวกมันก็ เสพสมร่วมเพศกันได้ตามธรรมชาติ และยังเลี้ยงดูเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเต็มบ้านเต็มประเทศเต็มโลก และสืบเผ่าพันธุ์สืบต่อกันมายาวนานนับหมื่นปี หากจะย้อนกล่าวถึง การดำรงอยู่ของชีวิตทารกน้อยหรือสภาวะธรรมแห่งร่างกายและจิตของเด็ก เริ่มต้นจากดำรงอยู่ด้วยอาหาร จากมารดาที่ผ่านสายสะดือแต่ต่อมาผู้ใหญ่ก็เกิดที่เกิดก่อนเด็กก็เริ่ม อุปโลกด้วยการบัญญัติหรือสมมุติสิ่งต่างๆลงไปในตัวเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาเช่น ทันทีที่เด็กลืมตาขึ้นดูโลกก็เริ่มบอกหรือเริ่มบัญญัติว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย มีรูปร่างสูงต่ำดำขาวอ้วนผอม เป็นชาวพุทธมุสลิมหรือ ชาวคริสต์ อีกทั้งต่อมาเมื่อเด็กโตขึ้น ผู้ใหญ่ ก็บัญญัติหรือสมมุติ ให้เป็นคนดีหรือคนเลวเป็นคนฉลาดหรือคนโง่ สรุปว่าเด็ก เองก็ไม่ได้บอกว่าตัวเขาเองเป็นเช่นไรมีแต่คนอื่นบัญญัติหรือยัดเยียดให้เด็ก จนเด็กต้องเสพคุ้นกับคำบัญญัติหรือเสพคุ้นอยู่ คำพูดตามที่ผู้ใหญ่บอก แล้วคิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆตามที่ผู้ใหญ่บัญญัติหรือสมมุติให้ และก็ยึดถือยึดมั่น หรือยึดถือหรือยึดมั่นตามสมมุติ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นเดิม อาจจะสมมุติบัญญัติว่าการกระทำแบบนั้นเป็นความดี แต่เมื่อสังคมเปลี่ยนกาลเวลาเปลี่ยนมีการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดอีก สังคมขณะนั้นไม่ยอมรับและอาจจะบัญญัติหรือสมมุติ ใหม่ว่าเป็นคนเลว ผู้คนในสังคมก็คิดว่าเป็นคน เลวบัญญัติขึ้น เช่นเดียวกับความกลุ้มใจเสียใจน้อยใจ ยืมภาษามาพูด เป็นคำบัญญัตินะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้คิดว่าเกิดความโกรธหรือเกลียดชังขึ้นจริง จนก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตและอาจจะเกิดปัญหาขึ้น จากการสมมุติบัญญัติ มากมายสุดขนานับ อีกประการหนึ่งสรรพสิ่งตั้งอยู่บนกฎของสภาวธรรม คือสรรพสิ่ง ตั้งอยู่บนสภาวธรรม คือสรรพสิ่ง บนโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งสมมุติและบัญญัติทั้งสิ้นไม่มีสิ่งใดเลยที่ตั้งอยู่เป็นอยู่ หรือดำรงอยู่โดยปราศจากการสมมุติบัญญัติหรือการตั้งขึ้นเพราะบนโลกใบนี้ ในทางปรมัตถสัจจะหาได้มีสิ่งใดไม่สิ่งที่มีที่เป็นสิ่งมายาซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกหรือ ตั้งขึ้นเท่านั้น หาใช่ความจริงแท้แต่ประการใดไม่ ขอสรุป และย้ำอีกครั้งว่ามนุษย์เป็นผู้กำหนดหรือบัญญัติหรือสมมุติ ให้สรรพสิ่งหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าธรรม ว่าคือสรรพสิ่งหรือสภาวธรรมและบอกว่ามีอยู่มากมายสุดขนานับ มนุษย์เสพคุ้นและสมมุติบัญญัติเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อมนุษย์ลืมตาขึ้นดูโลก ครั้งแรก ในตอนที่ยังเป็นเด็กทารกไร้เดียงสา ผู้ใหญ่หรือคนรุ่นก่อนก็เริ่มป้อนความคิด เข้าไปในตัวเด็กทารกเช่น บอกว่า บอกเล่า ให้ฟัง บอกเล่าให้เขารู้ว่าเขาเป็นใคร สวยน่ารักหรือไม่น่ารักหรือไม่สวยหรือน่าเกลียดพร้อมกับสอนให้เด็กพูดด้วยถ้อยคำที่คนรุ่นก่อน หรือบุคคลในครอบครัว พูดจา พาทีกันและกัน การที่มนุษย์และสรรพสัตว์บน ตัวตน ตัวตนหนึ่งการที่มนุษย์และสรรพสัตว์ตัวตนหนึ่งเมื่อลืมตาขึ้นดูโลกใบนี้สิ่งแวดล้อมหรือสังคมรอบตัวมนุษย์และสัตว์ ล้วนกำหนดความคิดหรือ ชีวิตจิตใจของพวกเขาเมื่อเขาได้รับรู้ด้วยสายตาที่บริสุทธิ์ด้วยความคิดหรือจิตใจที่บริสุทธิ์แต่เพราะคุณค่าและความหมายที่คนรุ่นก่อนหรือสัตว์รุ่นก่อน ป้อนเข้ามาในสมองของกันและกันจึงทำให้ความรับรู้เกิดขึ้นเช่นเดียวกับคำพูดทุกคำพูด ถูกป้อนเข้าสู่สมองของเด็กทั้งที่บางขณะอาจจะไม่ต้องพูด หรือไม่ต้องแสดงใดๆเพียงแต่แววตาหรือสายตาผู้ใหญ่ที่มองเด็กหรือเด็กมองผู้ใหญ่ก็เปรียบประดุจดังกระจกเงา ที่สะท้อนสู่สมองเด็กซึ่งก็คือทั้งคำพูด และอากัปกิริยาแววตาและความรู้สึกของผู้ใหญ่ จะถูกถ่ายทอดสู่เด็ก ส่งผลให้ภาพของ สิ่งรอบตัวเด็กอยู่ในความทรงจำ หรือความจำได้หมายรู้ ของเด็กอย่างเดียวแน่น และ แปรเปลี่ยนบน เช่นเดียวกับคำพูดทุกคำพูดถูกป้อนเข้าสู่สมองเด็กทั้งที่บางขณะอาจจะไม่ต้องพูด หรือไม่ต้องแสดงใดๆเสียง เพียงแต่แววตาหรือสายตาผู้ใหญ่ที่มองเด็กหรือมองผู้ใหญ่ ก็เปรียบประดุจดังกระจกเงาที่สะท้อนออกสู่สมองเด็ก ซึ่งก็คือทั้งคำพูดและอากัปกิริยาแววตาและความรู้สึกของผู้ใหญ่จะถูกถ่ายทอดสู่เด็กส่งผลให้ภาพของ สิ่งรอบตัวเด็กอยู่ในความทรงจำหรือจำได้หมายรู้ของเด็กอย่างแนบติดแน่น และแปรเปลี่ยนมาเป็นคำพูดหรือ ความคิดของเด็กในการต่อมา เกี่ยวกับตัวตนของตนที่เริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กนั้นปราชญ์ชาวอินเดียคนหนึ่งที่ชื่อโอโช ผู้ถูกกล่าวขานกันว่าเขาคือครูทางจิตวิทยา ที่ปลุกเร้าผู้คนทั้งโลกให้เป็นผู้ตื่นรู้อย่างหนึ่ง อย่างแท้จริง และเป็นผู้หนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลกขณะเดียวกัน ก็ได้รับการยกย่อง ให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ยุคปัจจุบันดังที่หนังสือพิมพ์ The Sunday Times ขนานนามว่า เขาเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในพัน ของผู้สร้างสรรค์แห่งศตวรรษที่ 20 โอโชกล่าวไว้ในหนังสือ Zen The Way of the Zen โอโชว่า เมื่อใดที่เด็กเริ่มหยุด อยู่กับที่ เขาก็จะเริ่มมีตัวตนขึ้นมาตัวตนนี้เป็นเพียงสิ่ง ที่ผลิตขึ้นมันเป็น ผลพลอยได้ที่มาจากสังคมเช่นเดียวกับการที่ท่านไม่ได้ มีตัวตนจริงๆหรอกท่านเพียงแต่เชื่อว่ามีตัวตนมันก็เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อที่อันตรายที่สุดในบรรดาสิ่งทั้งหลาย ในความเป็นจริงไม่มีตัวตนดำรงอยู่ ในความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ มิอาจ เกิดขึ้นได้เพราะว่าแท้จริงนั้นเราไม่ได้ถูกแบ่งแยกออกจากสรรพสิ่งเลยเราอยู่ร่วมกับจักรวาลอันเดียวกันและนั่นก็คือความหมายของคำว่า เอกภาพ บัณฑิต ลมหายใจของข้าพเจ้า ในความเป็นจริงไม่มีตัวตนดำรงอยู่ในความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าแท้จริงนั้นเราไม่ได้ถูกแบ่งแยกออกจากสรรพสิ่งเลยเราอยู่ร่วมกันเป็นจักรวาลเดียวกัน และนั่นก็คือความหมายของคำว่าเอกภาพ มันคือความเป็นหนึ่งเดียวมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นหลายๆภพ มันอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าจะในการตายหรือการเกิดในความรักหรือความชังเราเป็นมันทั้งหมดเรามีชีพจรที่เต้นไปด้วยกัน ลมหายใจที่ข้าพเจ้ากำลังสูดเข้าไปก็มาจากตัวท่าน ในช่วงก่อน หน้านั้นมันเป็นลมหายใจของท่านแต่ขณะนี้มันเป็นของข้าพเจ้าในช่วงขณะต่อไปมันก็ไม่ใช่เป็นของข้าพเจ้ามันจะเป็นของคนอื่นต่อไป ท่านมีโอกาสท่านอาจจะอ้างได้ว่านั่นคือลมหายใจของท่านและไม่อาจพูดว่าเป็นลมหายใจของท่าน เพราะมันเคลื่อนที่ไปตลอด เราต่างก็อยู่ในทะเลแห่งชีวิต เราอยู่ร่วมกันอะไรที่เป็นของท่าน ก็เป็นของข้าพเจ้าและอะไรที่เป็นของข้าพเจ้าก็เป็นของท่านด้วยเช่นกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนที่ข้าพเจ้าจะพูดคำพูดยังไม่อยู่ในตัวข้าพเจ้า ขณะนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดกับท่านเหมือนข้าพเจ้าส่งคำพูดลงไปในตัวท่านแล้วมันก็จะกลายเป็นของท่าน มันจะกลายเป็นจิตสำนึกของท่าน มันจะกลายเป็นความทรงจำของท่านมันจะกลายเป็นจิตใจของท่านมันจะกลายเป็นของท่านทั้งหมด เมื่อใดก็ตามที่ท่านเกิดการรับ ความฟังความคิดใดๆแล้วท่านเข้าใจ มันก็จะกลายเป็นของท่านมันจะไม่ใช่ของข้าพเจ้าอีกต่อไปเราต่างถูกเชื่อมโยง ต่อไว้ด้วยกันทั้งหมด ฉะนั้นตัวตนจึงเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่มีจริง เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสังคม เพื่อจุดประสงค์บางอย่างถ้าท่านเข้าใจจุดประสงค์เหล่านี้ท่านจะสามารถเล่นบทบาทต่อไปได้โดยไม่หลงกลมันจุดประสงค์ที่ว่านี้คือทุกคนล้วน ต้องการบัตรประจำตัวเพื่อการระบุไม่เช่นนั้นแล้วสิ่งต่างๆจะเป็นเรื่องที่ยาก ทุกคนต้องมีชื่อเรียกขานกันทุกคนต้องมีที่อยู่ชัดเจนทุกคนต้องมีพาสปอร์ตไม่เช่นนั้นแล้วสิ่งต่างๆจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเราจะเรียกคนหนึ่งคนใดได้อย่างไร เราจะระบุที่อยู่ของคนคนหนึ่งได้อย่างไรสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์มันเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างแน่นอน แต่กันนั้นมันไม่มีความ แท้จริงอยู่ในสิ่งนั้นมันเป็นเพียงการ สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเอง เราเรียก ดอกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งว่าดอกกุหลาบนี่มันไม่ใช่ชื่อจริงของมัน มันไม่มีชื่อแต่เราต้องการจะขานสิ่งนั้นเท่านั้นมิเช่นนั้นมันจะเป็นเรื่องยากที่จะสร้างความแตกต่าง ระหว่าง ดอกกุหลาบกับดอกบัวเพราะเมื่อท่านต้องการดอกกุหลาบก็จะเกิดการยากที่จะ บอกท่าน ว่าท่านต้องการสิ่งเหล่านี้ เหล่านั้นจึงจำเป็นที่จะต้อง ก็เป็นการยากที่จะบอกถึงสิ่งที่ท่านต้องการ สิ่งเหล่านั้นจึงมีความจำเป็นใช่ท่านต้องการที่ชื่อใดชื่อหนึ่งเป็นป้ายฉลากที่ระบุชัดแต่ตัวท่านนั้นไม่ใช่ป้ายฉลากหรือไม่ได้มีชื่อตามนั้น ท่านจำเป็นต้องตระหนักสิ่งนี้ท่านไม่ได้เป็นชื่อของท่านและ ท่านไม่ได้เป็นแบบนี้แบบนั้นท่านไม่ได้เป็นผู้ เป็นทั้งชาวฮินดูหรือชาวคริสต์หรือชาวจีนท่านไม่ได้เป็นของชาติ เป็นของของชาติใดหรือองค์กรใดสิ่งทั้งหลายล้วนเป็นท่าน ท่านเป็นของทั้งหมดไม่ได้เป็นอะไรที่น้อยกว่านี้หากเข้าใจเช่นนี้ อนัตตาของท่านจะพ่ายแพ้ไปและในวันหนึ่งท่านก็จะรู้ว่าท่านสามารถได้ ใช้มันได้ไม่ใช่ถูกมันใช้ จบ สำหรับ โอโชนะครับที่มาอ่านมาทั้งหมดเป็นเรื่องโอโช ต่อไป คำกล่าวของโอโชข้างต้นนี้ขอสรุปด้วยคำกรอนของอาจารย์กาตตุโลนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ ว่าดังนี้ ขอให้ดูดีๆกันดีๆไม่มีเราเพียงให้ชื่อตั้งเขาเป็นเราได้ คิดผิดว่าเขาเป็นเราเฝ้าจนตายเห็นว่าเรามา จากไปตายจริงๆเขาเป็นเขาของเขาเราไม่มี ดูดีๆไม่ใช่เขาเราทุกสิ่ง ใครมันกันหลอกให้เป็นบ้าหน้าประหลาดจริง ขอให้ดูดีๆไม่มีเราเพียงแต่ตั้งชื่อให้เขาเป็นเราได้ คิดผิดว่าเขาเป็นเราเฝ้าจนตายเห็นว่าเราจากไปตายจริงๆ เขาเป็นของเขาเราไม่มีดูดีๆ ไม่ใช่เราเขาทุกสิ่ง ใครกันหลอก ให้เป็นเราเขาจริงๆที่เดินวิ่งอยู่ทุกวันนั้นคือใครก็กินน้ำไฟลม ผสมสร้างทุกสิ่งอย่างถูกตรงอย่าสงสัยเขาเป็นเขาไม่มีเรา มาเกิดตาย สัตว์บุคคลที่มีชื่อ น้ำไฟลมผสมสร้างทุกอย่างทุกๆอย่างถูกตรงอย่าสงสัยเขาเป็นเขาไม่มีเราเฝ้า มีเรามาเกิดตายสัตว์บุคคลมีที่ไหนใครตรองดู นี่คือคำกรอนของอาจารย์กาโทโลนะครับ และ เป็น ความคิดข้อคิดนะครับของโอโชนักปราชญ์ชาวอินเดียนะครับที่ผมอ่านในช่วงหลังท้ายสุดนี้นะครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ อย่างไรก็ตามหากท่าน ข้องใจสงสัยหรือไม่เข้าใจตอนหนึ่งตอนใดที่ผมไม่อ่านไว้แล้วทั้งหมดนี้นะครับติดต่อผมที่หมายเลข 089 126 0689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ